ล่าสุดซีลหมวกเบรกหัวพี่น้อง ให้จ่าเอกไปซื้ออะไรให้อยู่อันละ100 กว่าบาทครับ พี่น้ำมันไฮดรอลิกกองออกยอกเลย โอ้ แล้วว่านอบานเมื่อนี้ค่ำแล้ว หัวแห้งได้ที่แดงอยู่ปอกปอกว่าสิคุมเฮ็ดเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนมาสั่น ไปเอามาอันสิได้เปลี่ยนซะก่อนเดี๋ยว เฮ็ดท่าเพิ่นจักหน่อยครับ เดี๋ยวเล็กๆน้อยๆเลาะสวนแล้วก็เคลียร์ตอหน่อยๆออกนะครับตอใหญ่ก็เอาไว้ออกที่หลังยามฝนหมดแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นรอบสองเพิ่นสิให้มาไล่ดินตัวนี้ขึ้นไปหาคูกพริกนะครับผม ขึ้นไปหาสวนพริกนะครับ ซีลหมวกเบรกหัวพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาละของรถฟอร์ด ของไอ้หนุ่มเวียดแดงกะปีกายนี่ก็เห็นเพิ่นเปลี่ยนอยู่2-3เทื่อนะครับ หรือใหม่ถือว่ายังมาแต่ว่าก็น่าจะเป็นน้ำอายุการใช้งานที่ว่านะครับเนี่ยมันเก่าเนี่ยแหละครับซีลหมวกเบรกตัวนี้ เอ็กเอ็ก ครับถอยรถให้มันเอียงข้างหนึ่งว่าสันโทษทำเสียนรถฟอร์ดเพิ่นนะครับ พ่อ โทษทำเขาแก้นุ่มเบียดแดงนะพี่น้อง แล้วว่าเห็นเอียงข้างหนึ่งแล้ววันเศร้าไหลนะครับ เอามันเอียงจนสิความพ้นว่าสัน แล้วก็จัดการเลยว่าสัน โอ้จอดโคตรเท่ครับ นะพายางไปเบิ่งพี่น้อง มึงทรงแบบมาเป็นแต่เดียว นี่โอ้ย มันออกสีนอยู่ปะ แต่ว่าน้ำมันก็เศร้าไหลเลยพี่น้อง
เบิดบ่จักเลยเลยเศร้า
แม่นมาจากอะ
มันเบิดบ่จักเลยเศร้าไหล
มันเหียงอันห้อยเหียงคือเป็นเหล่าๆหรือห้อยขี้ดินมั้ มึงไม่สวะมึงคนดู โอ้ห้อยขี้ดิน เตือนเบิด
ท่าเก่าลำบ่
ท่าเนี่ยครับ สวยเด้อ
ว่าเยก็จะเอานำแล้วบ่ห้อยมัน
ห้อยทางนั้นท่ากาวได้แม่นบ่ เล็กตัวนี้มันคือบ่มีปิดไว้ให้เฮานี่วะ นี่เล็กตัวนี้ ท่ากาวนำบ่ เบอร์ยังล่ะเนี่ยนี่เบอร์17เบอร์14 เอาเดี๋ยวโทรบอกใจอีกเอากาวมาให้กับถุงมือ ตามธรรมดานะครับรถใส่งาน งานป่างานดง ใส่กุญแจเอาใส่เกียร์ไว้เด้อครูบาเอ้ย กันไหลเด้นั่งเฮ็ดอยู่ทางล่าง
ฟังแล้วหัวข้างเดียว
เอาหนีที่ละเอาหนีที่ละ
เอาไปซื้อมาเล่ามันสมน้ำหมักจับ น้ำหมักจับ
นั่น
พี่น้องอะไรมาเนาะเอามึง โอ้อันนั้นจากบาทแล้วนี่
150
เนี่ยคุยกับผมที่มา
มังหันว่ารอยเศร้า
ก็จากกูคอยไปเอา150
มึงกินนี่นี่มึงกินนี่นี่
ก็นี่แหละไปนั่น
ไปอีสายบ่มีดอกโอ้ยหามึงเลย
โอ้ย เรื่องนี้นะ นี่นะ
มึงสิแตกไปร้อยนึงนี่นี่
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
เอาเปลี่ยนคู่ว่าหันสิบ่แล้ว นะครับเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะงานออก ถอดสลักกับ หมวก อะไรมันออกคือซีนะครับ เอาขวานลงมานำ ใครดอกมีสร้างประจำตัวอยู่ ครับเองสอมเอง เพราะว่ารุ่นนี้มันบ่มีศูนย์บริการนะ
บริการตัวเอง
ศูนย์บริการคือสิไปเกิดใหม่เบิดอะมาจาก
ผมบริการตัวเอง
โอ้เขาว่าพญาออดมันหาดไว้อันเล่าขับฟอร์ดได้อีก ถ้าขับรถผู้ใดอ่ะ บ่ โอ้ ฮะ ก็ไปหยังเกาะ คนทางใด ไปทำกันเทื่อละสองคันนี่บ่ เคาะออกเอาดอดีเกียงเข้าวันสิบ่ไหลว่าซั่น ใครดอกคง YouTube สอน
ฟ้าไว้ใช่หรอ
ตาเกาจักหน่อยเด้อพี่น้องผลตัวเก่าขาดทิ่มเบิดเอา ย่างดอกบาด
เอาฟ้าเก่า
นั่นดี เกากับเกาแดงครับถ้าบ่กินมอเตอร์ไซค์ ยืมสร้างมาอีกรุ่นนี้บ่มีสิ เอามือยันเขาซะก่อนครับว่า บาดนี้ก็คอนเคาะขอบมันครับ อ๋อนี่ห้อยกาวตัวเก่าเขาก็ใส่มาอีกตัวกาวขาว เปลี่ยนซีลหมวกเบรกรถไถฟอร์ด 6006 6010 640นี่สิบ่คือกันนี่บ่เนาะ ปั๊มขาวก็เปลี่ยนมาใหม่เลยครับคันนี้ เขาท่าอยู่ เดี๋ยวได้กองแหงมาพ่วงนี่สิรีวิวให้มึงพี่น้องรถคันนี้ ว่ามันบ่ได้อันยัดได้เทียบตัวนั้น
หืม
เขามันสิปล่อยไว้ได้ซื้อได้นั่น มันสิขาดได้
บนเขาบนสุด
มันสุดอยู่สม
มันเป็นบาร์ยังไง
บ่ได้คือจังว่ามันบ่อันนี้ได้
หืม
มันสิเหลือแตะปุออกมาอยู่ตัว
มันเขาบนสุดมันบาร์อยู่ข้างในอยู่บาร์อยู่ไง
เมืองทางนั้นมึง กูเห็นยัดเนี่ยในระบาดนี้มันก็เอามันก็แค่ดึงเข้าไปซื้อเลยมันก็สิมันก็สิอันนี้ได้
เมียนอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกอยู่
สิเห็นหมอกเบรกไข่อยู่บ้านเรามีขาย ถ้าสามารถได้เรียนไปไกลอีก เนี่ยได้เปลี่ยนดูเขามาขายทีละเนาะ โอ้ยังหวันธรรมดาที่สวนนกพริก คำนะพี่น้องเรียกว่าบ่มื้อนี้ หยัดยากกันจักหน่อยแน่มันจะเขียบใครแต่ว่าน้ำมันบ่ไหลออก จอดเอียงๆเอา
รวม รวมหัว
หมอทำไมของมันมาบัน เอียงรวม
หนูไปมันสุดอะไรนี่
บ่นะ มันสิรวมแพ้แล้วมันบัดสุดท้ายมันได้ตอกเอาตัว สิคือกันเบิดตรงนี้ แล้วมันเอาของรถไถ40ให้สม มีแต่รถฟอร์ดเลยนะซีนหมวกเบรก กูบ่ตาแต่มันอยู่หม้องไหนเราบ่เคยเห็น สิบ่ขาดบ่กูว่า มันฮอดบากมันน่ะบ่
อย่างนี้
ไปเมืองทางนั้นมึง
โอ้ยยัง เขาไปบุกเลือกหนึ่ง
สิขาดได้กูว่า ศึกษาไปเรื่อย มันเทื่อซ่อมกิ่งแล้วก็ ซ่อมรถบานนี้เปิดร้าน ซ่อมรถไถฟอร์ดรถไถคูโบต้า ยังบ่ได้ไป ไงกรุ๊ปถีบ จะได้ไปตัดท่อนเปลี่ยนซีลข้อหลังอยู่พี่น้องรถคันนี้ก็ได้ หาเงินซะก่อน หรือบานก็คอนตอกที่ปุ๊บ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 ออกไปบาน โอเคไม่ใช่สอนทนตัว
โอ้ยเนี่ยหนาเดียดนั่งควรอ่ะอีตัวนี้
ตอกมันมีดูกบอกใหญ่อยู่เอาตัวอยู่เหือนมาเนาะ บาทเดียวจบเลย <laughs> โอ้ย เอา เหลือแล้วพี่น้อง ใส่นี่แล้วก็ใส่หูมันก็จบแล้วครับบ่มีหยังหลายดอกสิ้นหมวกเบรกรถฟอร์ด